เตรียมยานะ
โอ้ย
หายาแก้ไอ
บ่มันเป็นบาดคอแห้งๆ
นั่นแหละค่อยแสบ
เนี่ย อันตรายนะเนี่ยว่าเป็นมงเป็นหวัดใส่ข่อยเนี่ย
เป็นโควิดนำเนี่ย
โอ้
เอ้ย
ข่อยเซามาเรียนนำดอกข่อยวางซั่นน่ะ
ได้เงินหมื่นแต่ก็เศร้ามาก็ได้โอ้เอาเบิ่งนะสองสามสี่สองสามสี่
อยู่สี่ต่ำหมดเลย
สามต่ำ
สี่สองไปเลย
ต้นสี่สองต่ำเต็งสี่
อันนี้จักใบ
นับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะหกใบ
นับก่อนอย่าเอาไปรวมกันนะ อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวอ้าว
มีสิบใบซั่นบ่
บ่สี่ใบ
เป็นเพิ่มเป็นสิบ
สิบใบ
สิบใบ
อันนี้สองใบ อันนี้จักใบเนี่ย
สิบใบ
สิบใบสิบสองใบสามสี่ห้าเบิ่งนะเจ๊
เอ้ย เปิดดู
สองมาตัวแรกเลยเจ๊
อืมหาละสอง
สองกับเอี่ยวโอ้โห
เออ
จังไรก็ต่ำ
ตัวเต่า
รุ่นตัวเดียวให้มันมีสี่พอ
บ่มีแหละ
วันทูพอข่อยเรียบร้อยแล้วข่อยว่าเนี่ยคันเป็นทรงเนี่ย
เอ้ยวันทุกข์
กินหมด
โอ
สองสามสี่สิบ้ใบจ่ายมาคืนด้วย
กินถึงเต็งสี่เลยอ้าวสี่ต่ำอยู่นะ
ตายตายไอ้ตำตำสองหมื่นหนึ่ง
สามสองสิบสามสามสิบ
เคลียร์ก่อน
สามตำสิบ
แล้วก็สามสองมง
เคลียร์ก่อน
สามสอง
สามสองสักใบสี่ใบบ่
สองใบ
สี่ สี่ใบมาสองมาแสง
ฮะ
สี่ใบ
แม่นสี่ใบอยู่ติ
สี่เดี๋ยวเนาะ
อะไรสามสอง
เดี๋ยวข่อยจ่ายนี่ก่อนเนี่ยหนึ่งสอง
เออจ่ายตัวนี้ก่อน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ
สามสองก็ถูก
สิบอันนี้สิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ถือว่าเดี๋ยวมันตกต่ำ
เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ครบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
เออขายหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สามต่ำ
ตามตามสิไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
สามหมื่น เออ สี่หมื่นตะคือ
สามสามสองจ่ายหรือยังตัว
สามสองสี่ใบ
สามสองนี่มันจักใบวะ
สี่ใบ
แม่นสี่ใบบ่ฮึมัน
สี่
สี่สิคะ
สี่ใบ สี่ใบกับสองหมื่นเนี่ย
ห้าหก
สองหมื่นสองหมื่นสี่
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบไป
ถูกเต็มเต็มๆแล้วนะ
หนึ่งสองสามผมมีสองสามสี่ดิ
อ๋อออกเต็มเต็มๆโอ้โห แน่นอน ออกสามหนึ่งวันถูกคอ
มาวันทุกข้อเลยเนาะ
เอา
อืมบาทเนี่ยหาสามสองข่อยวันมาแล้วตาเนี่ย
นี่สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่มันมีแต่ห้าสามสองนี่
หมานหมูแล้ว
นี่ กักเอาดีกว่าว่ะบางอันมันผิดอืม
ห้าสามห้าสองบ่ยักหรอก มาท่านนำกันสี่สองโอ้โหเกี่ยง
สี่สี่
เต็ง
ตับ
สอง
สองโอกาสสามสอง
เอามือกินหมดเลยนะ
กินนะครับ
อันนี้
อันนี้กักขึ้นให้เพิ่น
จะกลับคืนทุน
แต่ว่าหันคือบ่มา
อันนี้
อืม
ตัวสี่สองตั้งหมื่นหนึ่งมาสองเม็ดเลยบัดนี้
สี่สี่สอง้
โอ
ติดสองตัวหนึ่ง
ตามทุนตลอดเลยป๋าเพิ่นเขย่าข่อยลงบ่ถึกเลย
เอาครับ อืม
อืมแห้งแล้วบาดหลังไปรถหลังเป็กที่ข่อยลงตอนนั้นมันออกหยังวะโอ้เขย่าแห้งก็สี่อยู่คือเก่าบ่หนีหรอกเอาเนื้อๆเน้นๆเด้ป๋าเพิ่นว่ายังอยู่เพิ่นว่า
ยังอยู่ที่เดิม
ตับตับ
สองสี่หกอ้าวเดี๋ยวขออยากก่อน
สี่ใบเด้อ
กากกากออกตัวนี้กันบ่กากดอกเต็งสาม
สี่ใบกับหกใบ
สิบใบเด้อนี่อ้าว
เต็งสามเนาะกักสี่ต่ำอันนี้อยู่สี่ต่ำเลย กักสี่ต่ำเลย เปิด
วันถูกคออะ
เปิดมาเห็นสองก่อน
สี่เดี๋ยวสี่หาสี่ข่อยเต็มเต็มเจ้าเนี่ยแปดหมื่นข่อยนับไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ไอ้นี่เนี่ยคืนทุนนะเนี่ย
ครับ
อันนี้คืนทุนนะสองหมื่นอันนี้สี่ตามกินสามตามกิน
อ๋อ อืม กินเลยครับป๋ากินให้ได้หลายรถบาทเนี่ยไล่มาหาสี่หมื่นหนึ่งได้หกหมื่น
ห้าห้าสี่
แล้วก็เต็งสี่เต็งสี่สองหมื่นได้สี่หมื่นแสนหนึ่งพอดีครับ ผมนับเรียบร้อยแล้วอืม
อะไรกี่หมื่น
สาม
สามหมื่น
สามหมื่น
สี่
สี่
สี่หมื่น
ห้า
ห้า
ห้าหมื่น
หก
หกหมื่น
หกหมื่นแล้ว
อีกสี่หมื่นครับ
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เบิดล่ะ
เบิดยัง
เก้า
เก้าสิบ
ค่าไฟมาสองพัน
แถม แถมบ่ได้บ่เจ
โอเคอ่ะ
บ่แท้ค่าไฟมาโดดสองพัน
เจ้าแถมข่อยบ่ได้บ่จักพัน
หักค่าไฟมาสองพัน
โดนๆข่อยจังถืกเทื่อนึงเนาะ
เงินแสนหนึ่ง
เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
ห้าห้าสี่
เอาซั้นน่ะให้สองพันก็ได้
สองพันบ่
เออ
น้อยไป
พอแล้วส่ำนั้นเจ้ายักข่อยข่อยบ่เอาของแถม
เอาดูนะครับ
ก็ดีแล้วตั่ว
อืม
อืมบาดนี้ยักไปแท้อืมอืมป๋าว่าบ่เอามาแล้วสี่น่ะ
หักคืน
อืม
หักเหลี่ยมคืน
กักสองต่ำห้าสอง
เอ้ยสิบใบ
สามสองมีบ่
อืม
สี่บ่มีแล้วเจ๊สามใบเด้อเนี่ย
มาเลยนี่
เออเอาไป
กากไป
หาสี่บ่
อืมบางหนึ่งนี่ติ่งบันนี้กากบันนี้
อยู่หาต่ำ
ไป
เจ้าเต็งหยังบ่หันเจ้าเต็งสี่บ่แม่น
ก็เต็งสี่
เออมานี่
สิบใบเอาไปโดน ด่างแขน
สิล้างแก้มสิเอาเบิด
เออ
อ่ะมีสาม
เรียบร้อย เรียบร้อย
นี่เขาบอกว่าหลังแขนเยอะ
ห้าสี่ตัวเก้า
เอาอันนี้ห้าต่ำคืนทุนครับ
เออ
ห้าสี่ตัวเก้าอีหลี
อืม
นี่จะมือกินหมดนะครับ
ปุ๋ยของเราปุ๋ย
ตายแล้วเพิ่นล้างแค้นคืนบัดเนี่ย
เอาไปนี่ของเจ้าสิบใบ
เสียเป็นแสนคืนบ่ได้บัดเนี่ย
เอามาโหลดแสนหนึ่ง
ได้เพิ่นบ่ทันได้บัดเนี่ยเอานี่เนี่ยอันเนี้ย
โมแม่นนะแสนแสน
เนี่ยตัวเนี้ยสองหมื่นอันเนี้ย
สองหมื่น
เออข่อยกัก หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่เอาเต็งสี่มาก่อนจ้านี่สองหมื่น
ก็นั่นแหละหนึ่ง
บัดนี้ยังกากอีกต่างหาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวนี้หกหมื่น กับสี่หมื่นแสนหนึ่ง
เออ นั่นแหละเสียแสนหนึ่งขึ้นเนี่ยสองหมื่นแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่
เออ เอออย่าจือ
สี่ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
อืม
ครบแล้วเด้อตัวเต็งอ่ะเดี๋ยวตัวตุ๊ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม นั่นแหละนายมันครบแสนหนึ่งพอละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ออก
อืม
เก้าสิบ
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ้าไรนะจะเท่าไรแล้วเนี่ยครบแล้วยังเนี่ยครบแล้วมั้ง
ไปสิหกสี่หาหกครบแล้ว
ครบแล้วมั้ง
อืม
อ้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทั้งหมด โดนเต็มเต็มคืน
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
เต็มขืดเอาแต่เปิด
เมื่อกี้ได้ไปเป็นแสน นี่โดนคืนอ่าดูครับ
ล้างแขนเข้ามา
เสียเสียขึ้นอีกสองหมื่นข่อย
เอาเลยเดี๋ยว
ได้มาแสนหนึ่งเสียแสนสอง
ตรวจตรวจตรวจ
สี่บ่หนีอีหลีวะอยู่แต่ตัวเก่าเลยล่ะ
นี่เด้อจะฝากไปสิยาวเจ้าก่อนเออ
นี่เด้ออยู่นี่เนาะ
อืม
เจ้าเต็งสามเนาะสี่สอง
อะ
สี่สองคันมันมาสี่สี่สอง
อะ
เซ็ตค่อยบัดนี้
เดี๋ยวล้างแขนไม่ได้แล้วนี่
ล้างแค้นคือเก่าลูกขยันเปิด
บานนี้มันสิมาดิสามสองพันใส่เนาะ
เออใส่
ยัง มีแต่หนึ่งสองสามยาวสามในสามสองเต็มเต็ม
ไปไหม อืม
หกใบได้อเจ้
หกใบสามสอง
อืมเจ้าเนี่ย เพราะว่ามันบ่มีสีแน่นอน เห็นไหมเขาบอกว่าไม่มีสีนะเห็นไหม
หกสองสองเจ้ามือกินหมดดีแล้วครับ
เกี้ยง ตับ
เจ้ามือกินแล้ว
เจ้เจ้าลงหยังวันทุกคอบ่ถูกสี่สองบ่ถูกแล้วเจ้าเต็งเจ้าเต็งหยัง
ติ่ง
เต็งสามบ่ถูกบ่มีคนถูก
เขาบริการสามสองติ
บ่เจ้าไปเต็งสามซื่อๆเต็งสามตัวสามสองหนึ่งสองสาม
ตด ตด แล้วก็ตดหนึ่งสองสามแล้ว ก็ตดสามสอง
โอ้
สี่สองบ่ถูกบาดออกหกสองสองมาเลยสี่บ่มีจักตัวเลย
อุ้ย บ่ยากบ่ยาก
บ่ยากจั่งใดยากอยู่ ยากยาก
อืม
แหน่
เอาเลยอืม
จนควร
บ่ได้เบิ่งซ้ำ
จนควรสิออกบ่ต้องเบิ่งหรอกเจ้าเอาลงไปโลด
บ่ได้เบิ่งก็สิเต็งต่ำนี่แหละสามสองเอาสามสองเอามาสิบใบ
เอาอยู่สี่ต่ำ
สามต่ำสองต่ำกากสามสองไป
กักสี่ต่ำ
เอาพอวะ
กักสี่ต่ำ
เอาแต่ไม่เบิ่งฮะ
เดี๋ยวหาสี่อีก เดี๋ยว
อืม
หาสี่สองต่ำเนาะ
เขายากของเจ้าหาสี่ก็อิหยังก่อน
หาสี่กับเต็งสี่
บ่แล้วก็มีอีกวันหนึงเออของเขาเองเนาะไปกลางหาสี่จะไปเดียว
สี่สอง
อืม
เดี๋ยวเอาสี่สองเอาเปิด
ตายแล้วเจ้าห้าเบอร์สี่ห้าหกกู
หาสี่มา เอาคืนมาบาทเนี่ยเจ้า
อันนี้คืนทุนทุน
คืนทุนครับ
ครับ
นะ
สี่ต่ำสามต่ำ
หาสี่หมื่นหนึ่งเย่แสนหนึ่ง
สี่สอง
เจ้าบาทเนี่ย
โอ้โทษที
อันนี้ต๊ด
เป็นแปดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
ครับ สามหมื่นอันนี้สามหมื่นครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาคืนมาแปดหมื่น
แปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งหมื่น สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งสองสาม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
ครบครับ
สอง
อันนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ให้เต็งซี่มาก่อนเนี่ย
อืมไปเสียไป
สองหมื่นเอามาอีกหกหกหมื่นครบแล้วนี่สองหมื่นแปดทั้งหมดแปดหมื่น
สองหมื่นนั่น
สี่หมื่นสี่หมื่นเดี๋ยวอีกสี่หมื่นครับ
ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบหกเจ็ดแปด
โอเค
จะเปล่า
อ้าวดูครับ เอาใหม่นะ
อืม
เอาใหม่ไป
เอาใหม่เลยครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน โอ้โห
โอ้โห
ตาย
มาแบบนี้เกือบ
ถ้าไปจะบ่เปิดเจ้าไรเงิน เพราะว่าเขาสิพุ่นเขาสิไปใส่ตามพุ่น
เออ แมนแมนแมน
เงี้ยเถอะเด้อ
เออ
เอาทีนี้เอาเดี๋ยว
แมนนี่ดีแหละ เต็งสอง
บ่ทันเห็นเบิ่นหาเด้
ต้นหกสองเลยครับ
อันนี้โต๊ดเลยสอง
แม่นครับ ต้นหกสองเลยครับ
เอยยักษ์โลดเนี่ย
อ่า
ไม่มีสองหรอกนะตอนนี้
อืม
นะเอาจริงๆ
เก้าห้าสี่
โอ้ งานเข้าแล้วเนี่ย
อืมสิบใบเนาะ
อ่าสี่ห้าหก
เท่านี้
ไอ้สี่ห้าหกอยู่หกสูงเลย
เอามาใส่เลยเอาเอาตัวเดียวนี่แหละ
อยู่หกสูง อันนี้นะห้าสี่ใช่ไหม
อืมอันเด็ดเช้าเนาะ
กักห้าสี่
แสนใหม่
อายุเก้าหกห้า
กักห้าห้าหก
ไปมาหก
อันนี้กักห้าหก
เก้าหกห้าหาสี่เนี่ยมาสิบบ่หกสามมันคือจังบ่เคยออกว่ะ อยู่หกสูงเลย
อ้าวงานเข้าลุ้นเลยเจ
อืม
หนึ่งสองห้า
โอ
กากหาสี่อย่าง
้
กักคืนทุนครับ
ดี
เออเอาไปเลย
มันเด็ก
เออกักคืนทุน
ข่อยเอาแล้วบัดนี้
อันนี้กิน
อ๋ อข่อยมักหกสองมาหาสอง
อันนี้เคลียร์กันเอง
บ่ถือ
มันมีไฟถือ
หก
มีแต่ค่อยถูกคนเดียว
ข่อยตดหกสองเต็งหกเฮ้ยข่อยเต็งหยังฮะข่อยเต็งสองตัวเจ้
เต็งสองอยู่
ข่อยเต็งสองแม่นบ่
มีสองเลย
เต็งสองครับ
ข่อยเต็งสองนะเจ้
เอาไปจ้ะ
มาอีก
อืมเสียถูกเดียว
เออจากบาทสวะข่อยเต็งสองตัวหกสองมาแม่นบ่
เต็งหาดีเลย
ข่อยเต็งหยังฮะ
เนี่ยแล้วก็นี่
เต็งสองตัวหกสองเนาะ
อืม
เออหรือข่อยจื้อผิดวะ
ไม่หรอกตัว
ข่อยเต็งสองตัวหกสองเนี่ยเนาะข่อยบ่ได้เต็งหกเด้เนาะ
ตัวตัวนี้
ไปทิ้งหกทิ้งหกยิง
ไม่ได้เต็งหกไม่ได้เต็ง
ข่อยเต็งสองเนาะข่อยเต็งสองตัวหกสองเออเอาก็ถือกันแหละ
ว่าเลย
เจ้ายักไปเจ้า อย่าลืมแหมคันข่อยลืมข่อยเรียบเรียบร้อยเลยแหม
อันนั้นเป็นดีไซน์ของข่อย
โอ้ยตายแล้ว
เป็นนิสัยของข้อย
เอาละ
บ่ทันมีหาต่ำบ่ทันมีอิหยังเลย
โอ้ท่านได้มีหยัง
ไปไปทั่ว
เออไปทั่ว
ไปทั่วนะตอนนี้ วัดดวงกันเนาะเออ
อืมอะหาต่ำเบิ่งจานมันออก
อะไรเนี่ย
ห้าต่ำ
ห้าตามต้นนะ
อืม
มีสี่อยู่ตัวหนึ่งอยู่สี่สองเลยสองใบ
บอกหาต่ำบ่ได้ได้งาน
สี่สี่โอ้ห้าสองอีหลี
นั่น เต็งหาหาสอง
โดนแต่เต็งห้ากับห้าสอง
กิน
โอ้สิบใบได้นี่
โอ้
พายจ่าย
ไอ้โลก
เจ้ามือเจ้ามือโดน
เบิ่นหาตัวบันบังหันหาสองเอียว
โดนกับสิบใบก็ห้าหมื่นห้าหมื่นกับสี่หมื่นกับสามหมื่นเป็นแปดหมื่น
ยังคือสิสามหมื่นเจ้าเจ้าเต็งจักบาท
เอานี่ได้เต็ง
สองดอก
เต็งหมื่นหนึ่ง
เต็งหมื่นหนึ่งก็ได้สองหมื่น
หมื่นหนึ่ง ได้สองสองกับไอ้นั่นอีก
เป็น
อ๋อ
ห้าเป็นเจ็ด
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เป็นเจ็ดหมื่น
เจ้าอย่าสิโลภมากเลยเจ้เจ้าได้เทื่อเดียวหนึ่ง
บอกเขาว่าเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาว่าจะยากเขาลืม
เจ้าอย่าสิมาว่าจั่งซั้นจั่งซี้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หนึ่งหมื่น
อืมจักบาทซะบ่หลังแหวนเด้เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นเหลือห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังเสียเงินอยู่เนี่ย อืม โมโหโมโห
หกหมื่น
หกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นโอ้เรียบร้อย
เจมาได้ไหม